สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชนนะคะ ได้มอบรางวัลความเป็นเลิศด้านความคิดสร้างสรรค์นะคะ ให้กับนักสร้างสรรค์ตัวจริงในประเทศไทย มีทั้งระดับบุคคลชุมชนหน่วยงานผู้ประกอบการต่างๆนะคะ เราไปดูกันค่ะว่ามีใครบ้างค่ะ
ถึงเวลาแล้วครับที่ CAA ต้อง recognize คนกลุ่มนี้นะครับ ซึ่งนอกเหนือจากจะเป็นการให้รางวัลเพื่อแสดงความชื่นชม แล้วก็เห็นศักยภาพเขาแล้วเนี่ยผมยังมองว่าเป็นการเป็นตัวอย่างให้กับนักสร้างสรรค์รุ่นใหม่เนี่ยได้ดูมองเป็นแนวทาง แล้วก็นำแนวทางของรุ่นพี่ดีกว่าที่ success แล้วนะครับนำไปต่อยอดแล้วก็พัฒนาตัวเองได้ในอนาคตนะครับ ซึ่งปีนี้ก็เป็นปีแรกนะครับ รางวัล CE Award ก็คือมาจาก Creative Excellence Award นะครับรางวัลสุดยอดความเป็นเลิศทางความคิดแห่งไทยนะครับประจำปีนี้เป็นปีแรกครอบคลุมทุกมิติของภารกิจสำนักงานนะครับส่งเสริมเรื่องธุรกิจ ส่งเสริมเรื่องสังคม แล้วก็ส่งเสริมเรื่องเมือง แล้วก็ย่านสร้างสรรค์ครับ